เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ผีเสื้อเยอะเหมือนกันเนาะแต่มันเหมือนน่าจะมีฤดูหนึ่งที่มันเยอะกว่านี้ไหมคะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ป่าชุมชนบ้านซำหวายนะคะอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งที่เรามาวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีหลายวัยมากมีทั้งพ่อพ่อพี่ๆแล้วก็มีเด็กๆด้วยเพราะว่าของชุมชนเราเนี่ยก็จะมีการส่งต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
มีการส่งต่อว่าแบบเอ้ยรุ่นพ่อรุ่นลุงทำแล้วเด็กๆรุ่นหลังๆก็จะมารับช่วงต่ออย่างเส้นทางที่เราเดินตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ปกติเราให้นักท่องเที่ยวมาเดินไหมคะผม
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติรวมทั้งเส้นทางของชาวบ้านหาเห็ดหาอะไรกันครับ
ค่ะ
ก็เดินใช้
อ๋อเข้ามาหาของป่าได้ด้วย
ครับของป่าแล้วก็เป็นเส้นทางของคณะกรรมการดูแลป่า
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้บรรยากาศของเราที่เข้ามาเนี่ยคือสองฝั่งนี่คือเป็นป่าเลยนะคะมีทั้งต้นไม้ที่แบบไซส์ใหญ่ๆว่าอย่างกลางๆอันนี้คือเป็นพื้นที่ป่าเดิมอย่างนี้ไหมพ่อหมายถึงว่าเดิมก็เขาก็เป็นป่าอย่างนี้อยู่แล้วไหมหรือว่าไง
เดิมเป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นไร่มันไร่ ปอของชาวบ้านเป็นป่าที่
อืม อืม
มีข้อพิพาทกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างชาวบ้านกับ อนุรักษ์เนาะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นป่ากันชนซึ่งเป็นเขตของป่าไม้
อืม
ทีนี้ป่าไม้ก็มีนโยบายที่จะทำยังไงให้ชุมชนกับ รัฐอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ป่าชุมชน
อืม
ซึ่งเป็น ให้ชุมชนจัดการได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้สอยป่าดูแลป่าพร้อมกัน
อืม ดูแลด้วยแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้
ใช้ประโยชน์ได้ตัวที่สำคัญก็คือชาวบ้านปรับทัศนคติ
ค่ะ
จากเข้าไปทำลายมาดูแลแล้วก็เป็นทรัพยากรของตัวเอง
อ่า เราขอเป็นป่าชุมชนตอนนั้นสักปีปีไหนคะพ่อ
ปีห้าเจ็ดครับ
ปีห้าเจ็ดโอ้ก็สิบ สิบกว่าปีแล้วเนาะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีที่แบบขอเป็นป่าชุมชนอย่างเป็นทางการ
แต่ ครับ
แล้วอย่างเราต้องมาปลูกมาอะไรไหมคะพอมันเป็นป่าเสื่อมโทรมด้วยแล้วมันเป็นทั้งพื้นที่แบบปลูกมันปลูกข้าวอะไรเงี้ย
ปลูกครับปลูก
อ๋อแรกๆก็มีปลูกเสริมเหมือนกัน
ปลูกทำฝายชะลอน้ำทีนี้เราก็ไม่ได้หลักคิดของหลวงพ่อสมานสิริปัญโยนะครับ
อืม
ที่ท่านทำธนาคารน้ำใต้ดินใช้หลัก แบบปลูกป่าแบบไม่ต้องปลูก ให้เขาฟื้นฟูเอง
อืม คือช่วงแรกๆอาจจะมีการปลูกป่าเพิ่มแต่ว่าปลูกอย่างเดียวแต่ไม่มีแหล่งน้ำนี่ยังไงก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำปลูกด้วยแล้วก็มีสร้างแหล่งในการกักเก็บน้ำ
ครับ ไม่รอดครับ ครับ
นี่สังเกตว่าตอนแรกเรามองมาเรานึกว่าเป็นลำธารแต่ว่าตรงนี้พอเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแอ่ง
ครับ
แล้วก็มีหินก้อนใหญ่ๆ
ตรงนี้เองก็จะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องของ องค์ความรู้เรื่องฝาย
คือสังเกตว่าฝายของบ้านเราอ่ะเราจะไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นแบบพวกถุงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นหิน
ถ้าเป็นถุงเนี่ยไม่มันมันก็พังทำซ่อมทุกปี
อืมเป็นขยะด้วย
เราใช้หินแล้วก็มีปูน
อ๋อ
และเสริมปูน
ฐานล่างจะเป็นปูนแล้วก็มีหิน
ครับ มีหิน
ช่วยในการชะลอน้ำตรงนี้จะเป็นแอ่งเลยค่ะเหมือนจะเป็นแอ่งพักแอ่งพักน้ำแอ่งพักน้ำไล่ไล่ไล่ไปน้ำจะไหลลงมาจากข้างบน
ครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นร่องเขา
อ๋ออ๋อมาทางนี้มาทางนี้ลงไปลงอ่างเก็บน้ำไหมคะอย่างงี้ลงอ่างเก็บน้ำ
ลงนี้ ครับ ครับ ลงอ่างเก็บน้ำครับ แล้วก็ร่องนี้ตรงอ่างเก็บน้ำกับ ร่องน้ำเนี่ย
อืม
มันจะเป็นฐานปลาไทยคล้ายๆปลาขาวแหละ
ค่ะ
คล้ายๆปลาตะเพียน
เป็นเหมือนปลาพื้นบ้านของบ้านเราอืม
ปลาพื้นบ้าน มันขึ้นมาวางไข่ตามธรรมชาติของเขาอ่ะ
ค่ะทวนขึ้นมา
ทวนขึ้นมาเหมือนปลาแซลมอนอ่ะทวนขึ้นมามาวางไข่ทีนี้เราก็ทำเป็นฐานแล้วก็ทำเป็นฐานเรียนรู้ว่าเออเราอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่แค่อนุรักษ์ป่าอย่างเดียว
อืม จ้ะ อืม
สัตว์สัตว์น้ำมีการวางไข่แล้วก็พาเด็กๆมาศึกษา
มีสักกี่ฝายได้คะเนี่ย
เป็นร้อยครับเพราะว่าทำแล้วตัวไหนพังก็ซ่อม
อืม ซ่อมไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้นะคะพวกพ่อๆกำลังจะพาไปดูธนาคารน้ำใต้ดินนะ หรือว่าบ่อริชาร์จซึ่งตรงนี้เนี่ยดูจากสีน้ำนี่ลึกกว่าเพื่อน
ใช่ครับ
ตรงอื่นเนี่ยจะเป็นฝายแต่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นบ่อลงไปอย่างเงี้ยไหมคะ
เป็นฝาย เป็นบ่อ
ตรงนี้นี่ต่างกับฝายยังไงพ่อ
ตัวนี้จะช่วยในการที่จะ อัดน้ำลงไปในใต้ดินเพื่อให้ พืช ได้ความชุ่มชื้นและโตและโตไวขึ้นปลูกป่าแบบไม่ต้องปลูกก็คือใช้ใช้แบบนี้
ค่ะ อืม
ตัวนี้นะครับระบบนี้ก็จะสร้างความชุ่มชื้นหน้าแล้ง
อืม อืม
ครับเพราะว่าพืชของเราเนี่ยมันส่วนมากจะเป็นหิน
ค่ะ ใช่หนูเห็นมันเป็นเหมือนเหมือนหินกับศิลาแลงคล้ายๆหินแบบนั้นเนาะอืม
ใช่ครับใช่ใช่ ทีนี้ตอนหน้าแล้งเนี่ยสัตว์ของเราเนี่ยมันไม่มีที่จะกินน้ำ
ค่ะ
เราก็ให้สัตว์ป่าของเราเนี่ยกลับคืนมาสู่
เป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าด้วยหน้าแล้งก็ยังมีน้ำแต่อาจจะไม่ได้
มีน้ำ
ใช่ครับ
เยอะเต็มขนาดนี้
ครับ ครับ
ก็
ใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม นี่เดินเลาะลำธารเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นี่จะว่าไปถ้าเกิดเวลานักท่องเที่ยวมาก็เหมือนเหมือนพามาแบบพักได้นะคะมาพักผ่อนน่ะแล้วมันเป็นลำธารธรรมชาตินี่แบบนี้ป๊าบเป็นแอ่งๆมานั่งแช่เท้าอะไรได้หลังจากที่เราเดินป่ามาแล้ว เราจะเห็นว่าตลอดทางที่เราเข้ามานะคะ ความชุ่มชื้นของป่านี่คือมีเยอะมาก ก็เกิดจากการที่ชุมชนเองก็คือดูแลป่าชุมชนของเรา อย่างนอกจากเรื่องของการสร้างความชุ่มชื้นด้วยฝายด้วยธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ย เห็นว่าเรื่องแนวกันไฟทางชุมชนเองก็ทำทุกปี
ทำทุกปีครับ
ทำทุกปี
ทำแนวกันไฟ
ค่ะ
เจาะต้นไม้ตัดต้นไม้เล็กๆออกแล้วก็กวาดกวาดกวาด
ค่ะ อืม
ระยะหลังก็จะมีเครื่องเป่าช่วย
ค่ะบ้านเรานี่คือไม่เกิดไฟป่ามานานแค่ไหนแล้วคะ
ทำป่าชุมชนมาปีห้าหกห้าเจ็ดนี่ก็ค่อยๆหมดแล้วก็มาตลอดก็
อืม ก็คือเรียกว่าไม่ต่ำกว่าห้าปีบ้านเรานี่ก็คือไม่มีไฟป่า
ครับ ไม่ต่ำกว่าห้าปี ครับ
จากความร่วมมือของคนในชุมชนนะคะ ส่งผลให้ป่าชุมชนบ้านซำหวายได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบเก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเภทชุมชนค่ะ และยังได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสิปนนท์เกตุทัศน์รางวัลแห่งความยั่งยืนค่ะ
จริงๆก็คือเราเราตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วตั้งแต่ได้รับปะ จดตั้งป่าชุมชนเนาะ
อืม
ทีนี้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญเราก็ดีใจนะครับเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ทำให้เราต้องเดินต่อไป
อืม
นะครับเมื่อได้รับรางวัลยั่งยืนแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราจะต้องยั่งยืนต่อไปแล้วก็
อืม
เป็นตัวอย่างให้กับป่าอื่น
อืม
ชุมชนอื่นนะครับพอเราทำแล้วเราเริ่มเป็นแล้วเราก็มี connection
มีเครือข่ายกัน
มีเครือข่ายเราได้ได้เครือข่ายเยอะมาก เราได้กำลังใจเราได้สะท้อนความตั้งใจของเรา
อืม
ออก ให้คนอื่นได้เห็นได้รู้จัก
อืม
แล้วก็ เราได้ วิธีการทำงานที่ที่มีความหลากหลายขึ้นครับ คนนะครับจะมีเด็กๆเด็กเขาจะมาร่วมกับผู้ใหญ่ตลอดเข้ามาจริงจังนะครับเด็กๆอีกหลายคนในกลุ่มของเขานะครับที่เขาจะเข้ามาจริงจังแล้วมาชวน
อืม อืม
ชวนให้เข้าป่า ชวนเล่าเรื่องป่าแล้วก็ชวน
ค่ะ
ถามเรื่องโน้นเรื่องนี้เกี่ยวกับป่านะครับแล้วก็เด็กๆตอนนี้เขาก็
ค่ะ
โตเริ่มโตเป็นหนุ่มเขาก็จะมี connection เขาทำโครงการเองเป็นแล้วก็มีสายงานที่เขาผลักดันมานะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนนี้นะครับก็ก็ผู้ใหญ่ก็จะหวังหวังให้กับเด็กๆให้สานต่อในในภาพรวมภาพภาพกว้างขึ้น
อืม
นะครับ
มีมานานแล้วครับ มี หก ปีแล้วครับผม มาช่วยการทำแนวกันไฟทำฝายชะลอน้ำบวชป่าครับผม แล้วก็ปลูกป่าครับ แล้วก็มีกันตั้งแต่ ยี่สิบห้า คนขึ้นไปครับผม อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มีความสุขด้วยครับ เอ่อ สนุกด้วยครับทำ อ่า ส่งผลดีแน่นอนครับ เพราะว่า เอ่อ จะได้สืบต่อ สืบทอดกันไปเรื่อยๆครับผม
ความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่เราทำมาเรื่อยๆคืออะไรบ้างคะ
สภาพป่าสมบูรณ์แล้ว
อืมสัตว์ป่าเห็นว่าสัตว์ป่าบ้านเราก็มีเหมือนกัน
มีครับ
มีสัตว์ป่าด้วยแล้วก็อย่างชาวบ้านเองก็ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ถูกไหมคะ
ได้อาหารเนาะก็เหมือน ห้าง
อืม
สรรพสินค้า
ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องของเดี๋ยวนี้เรากำลังผลักดันเรื่องของ สินค้าของชุมชนกลุ่มแปรรูปที่มาจากป่าของพวกเรานะครับก็คือน้ำสำรองต้นสำรองมันอยู่ในพื้นป่าของเราทั้งหมดทีมงานของเราเนี่ยเอานำมาแปรรูปนะครับจริงจังแล้วก็เป็นสินค้าของอำเภอด้วยนะครับอำเภอน้ำยืน
อืม อืม ป่าชุมชนบ้านซำหวายนะคะเป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบที่นอกจากจะน่าชื่นชมแล้วนะคะยังสามารถที่จะทำให้เรื่องของการดูแลป่าออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและก็เห็นผลออกมาอย่างสมบูรณ์แบบค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวหรือว่ามาศึกษาดูงานเป็นหมู่คณะรวมไปถึงอุดหนุนผลิตภัณฑ์แปรรูปของชุมชนสามารถที่จะติดต่อได้โดยตรงกับทางชุมชนค่ะ และในส่วนของชุมชนอื่นๆนะคะที่มีการทำงานด้านอนุรักษ์อยู่แล้วอยากที่จะมีโอกาสในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของชุมชนด้วยกันรวมถึงมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะคะอยากที่จะเชิญชวนค่ะให้เข้ามาร่วมกันเป็นเครือข่ายลูกโลกสีเขียวนะคะซึ่งสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่ Facebook ของสถาบันลูกโลกสีเขียวค่ะ